สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้เฮาจะต้มส้มสันคอหมูใส่ยอดส้มป่อยนะเจ้า เมนูในวันฝนตกนะเจ้า อันนี้เป๋นส่วนของเนื้อสันคอหมูนะเจ้า มาหั่นเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นพอดีคำเนาะ หั่นเนื้อเสร็จเรียบร้อยก็เอาหอมมาหั่นมาซอยนะเจ้า มาดูในส่วนของเครื่องต้มก็จะมีกระเทียมนะเจ้า กะปิเนาะ ชูรสเล็กน้อย รสดีนิดหน่อยนะเจ้า คราวนี้ก็มาโขลกเครื่องแกงให้ละเอียดนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยก็ไปหน้าเตากั๋นเลย ตั้งกระทะใส่น้ำลงไปเนาะ ตักเครื่องตี้เฮาต๋ำตะกี้ใส่ลงไปเลยนะเจ้า ตามด้วยน้ำล้างครกนะเจ้า ซีอิ๊วขาวแหน้อยนึ่งนะเจ้า เพิ่มรสเพิ่มชาติเนาะ น้ำเดือดบะลัดบะลัดก็ใส่เนื้อหมูลงไปนะเจ้า เดี๋ยวรอเนื้อหมูสุก รอเนื้อเปื่อยแล้วเฮาก็ชิมรสชิมชาตินะเจ้า จางหยังค่อยใส่ลงไปเนาะ อันนี้เนื้อหมูสุกเรียบร้อยก็ใส่ส้มลงไปนะเจ้า ยอดส้มป่อย หอมแดง พริกขี้หนูสวนนะเจ้า พริกขี้หนูนี่เฮาบ่ต๋ำนะ เฮาทุบเอานะเจ้า ใส่ลงไปพร้อมกั๋นหมดเลยนะเจ้า อันนี้ก็สุกเรียบร้อยเนาะ มาชิมรสชิมชาตินะเจ้า จางหยังก็ใส่ลงไปเนาะ ถ้าบ่จางหยังขั้นตอนสุดท้ายก็ต้นหอมผักชีนะเจ้า หั่นซอยใส่ลงไปเลยนะเจ้า เมนูไทบ้านเนาะ เมนูง่ายๆ นะเจ้า ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า ต้มส้มสันคอหมูเจ้า